มีความหมายแต่ว่ายังสู้กันเต็มที่หนีน้ำเป็นถอยนะครับหนีน้ำเป็นพิกัดบอกว่าในเที่ยวนี้เจ้าแม่บุญศรีมีคะแนนไปแล้ว6แต้มแต่ว่าให้หอนหลวงตาจูมได้บทกวีได้เบียดได้เสียดได้สีได้กี้ตามมานะครับล่องน้ำฝั่งนี้ในนามของเรือดีแม่เอ๋ยแม่บุญศรีนะครับจากบ้านห้วยกอกดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับเปิดกันมาเปิดกันมากับหอนตาจูมนะครับบางตาจูมนะครับในนามของบางสายใหญ่มุกดาหารบางสายใหญ่กับดอนตาลอัดกันมาเปิดกันมาทำท่าเสมอเสมอพี่น้องเอ้ย
เสมอแล้วหลวงตาจูมนั้นยืนและท่าทางจะเอาจริงเพราะว่ามันต้นสนามพายลักษณะนี้ระยะทาง800 เมตรบอกว่ามันไม่ใช่ไกลๆเลยสนามอื่นสนามภาคกลางภาคใต้เขาแค่650 เมตรเอาละทีเดียวนี้เจ้าหลวงตาจูมยืนส่งท้ายยืนส่งท้ายแต่แม่บุญศรีนั้นนั่งแบบสบายสบายสบายแบบนี้บอกว่าอย่าเข้าเส้นชัยแกจะส่งสักทีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่แกถือท้ายเหมือนถือหางเสือเลยเอาแม่บุญศรีบอกว่าสบายไอ้แบบนี้ถือว่าฝีไม้เราฝึกมาดีฝีไม้เราเก่งแต่ว่าหลวงตาจูมในท้ายบอกว่าพยายามส่งท้ายพยายามส่งท้ายประคับประคองจะแซงก็ได้แต่ว่าจะแซงได้หรือไม่ได้มันก็ต้องจ้วงยาวจ้วงยาวจับเอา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 จับยาวจับยาวจับเปิดจับเปิดจับระเบิดเถิดเทิงเลยนะจ๊ะจะบอกให้
ถ้าพายสไตล์อย่างนี้หลวงตาจูมจากบางไทรใหญ่ทำท่าจะตกที่นั่งลำบากแล้วหลวงตาเป่าคาถาไม่ไหวแล้วเว้ยเป่าคาถาไม่ไหวแล้วเจ้าแม่บุญศรีจากนาตาลจะผายกดผายเบียดผายแรงแซงหนีไปแล้วผายแรงแซงหนีแล้วดูซิว่าทีนี้หลวงตาจูมจะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อหลวงตาจูมทำท่าเป่าคาถาแล้วเว้ยเป่าคาถาแล้วต้องการจะเก็บชัยชนะต้องการจะเก็บชัยชนะในเดียวนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือไม่ในเมื่อเจ้าแม่เริ่มออกฤทธิ์เริ่มออกฤทธิ์แสดงปาฏิหาริย์หันหัวเรือจะเข้าเส้นชัยแล้วจ้า
เอาว่าจะเข้าเส้นชัยบ้างไปหักสลักเกียร์พังดูครับกระจังหน้าจะเริ่มเสียเกียร์เริ่มช็อตประหลอดเริ่มจะแย่ครับในเรื่องว่าเรือคู่นี้ต่างคนต่างเปิดในพายหลวงตาหลวงตาว่าช่วยด้วยครับแม่ซอยแหน่ซอยแหน่ซอยแหน่ครับเรื่องนี้โอ้โหเจ้าแม่บุญศรีเลยเจอใครไม่เจอเจอกับหลวงตาจูครับต่างคนต่างขับต่างคนต่างพัดต่างคนต่างเปิดในพายจากบ้านนาตาลเจอกับบางไทรใหญ่ทั้งคู่ดูไม่ออกมองชูขันกันนะสูสีจูสีมาแล้วครับพี่น้อง
ดูสีดูดีแบบนี้ว่าพอหลวงตาจูมหลวงตาจูมว่ายังไงบอกว่าแม่บุญศรีแม่บุญศรีจะไปยังไงก็ไปเหอะแต่ว่าหลวงตาจูมนั้นแยกซ้ายแยกขวาแม่บุญศรีแยกขวาหลวงตาจูมแยกซ้ายเข้าเส้นชัย